สรุปตารางคะแนนลีกเอิงฝรั่งเศสฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก อัปเดตประจำวันจันทร์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันดับ หนึ่ง ปารีสแซงต์แชร์แมงมี ยี่สิบเจ็ด คะแนน อันดับ สอง มาเซมี ยี่สิบห้า คะแนน อันดับ สาม ลองส์มี ยี่สิบห้า คะแนน อันดับ สี่ สตราสบูร์กมี ยี่สิบสอง คะแนน อันดับ ห้า ลิวมี ยี่สิบ คะแนน อันดับ หก โมนาโกมี ยี่สิบ คะแนน อันดับ เจ็ด โอลิมปิกลียงมี ยี่สิบ คะแนน อันดับ แปด แรนส์มี สิบแปด คะแนน อันดับ เก้า โอ เอ็ม นิสมี สิบเจ็ด คะแนน อันดับ สิบ ตูลูสมี สิบหก คะแนน อันดับ สิบเอ็ด ปารีส เอฟ ซี มี สิบสี่ คะแนน อันดับ สิบสอง เลออาฟเรอร์มี สิบสี่ คะแนน อันดับ สิบสาม อองเชมี สิบสาม คะแนน อันดับ สิบสี่ เมตส์มี สิบเอ็ด คะแนน อันดับ สิบห้า แบรสมี สิบ คะแนน อันดับ สิบหก น้องมี สิบ คะแนน อันดับ สิบเจ็ด ลอริยองมี สิบ คะแนน อันดับ สิบแปด โอแซมี เจ็ด คะแนน จบกันไปแล้วนะครับ กับสรุปตารางคะแนนลีกเอิงฝรั่งเศสวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ